มาถึงฉากที่ต้องเหนื่อยอีกฉากหนึ่งของทั้งคู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นฉากที่อังสุมาลินและโกโบริต่างก็ต้องวิ่งหลบระเบิดกันในละครคู่กรรมค่ะ ซึ่งงานนี้ก็วิ่งกันอยู่หลายรอบตั้งแต่ซ้อมและทั้งถ่ายจริง แต่ที่ดูเหมือนจะเหนื่อยเป็นพิเศษก็คงจะเป็นอังสุมาลินของเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าต้องวิ่งตามโกโบริตลอด
เร็วมากค่ะ คือไม่ได้จะแคร์เลยว่าน้องขาสั้นหรืออะไรก็แบบ ดึงเราก็ไม่อยู่จ้า
นอกจากนี้ยังมีเอฟเฟกต์ระเบิดเข้าฉากด้วย ความตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ละค่ะ เมื่อทั้งคู่ต้องอยู่ท่ามกลางเอฟเฟกต์ระเบิด ซึ่งครั้งนี้ต้องเล่นกันอยู่หลายรอบเพื่อให้ได้ภาพที่ดีและสมบูรณ์ที่สุดค่ะ และเมื่อทั้งคู่ต้องกระโดดหลบระเบิด ฉากนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆค่ะ ต้องซ้อมกันหลายรอบจนหนูนาของเราระบมไปทั้งตัว
เวียงปั๊บ มาถึงแถวนี้แล้วได้ยินเสียงหันมองอีกทางก็หันมอง ไม่ใช่ผักเลย
คุณเปียกไม่ได้จังหวะเนี่ย
ต้องหันขวา
ยังไงวะ
บี้ต้องหัน
ไม่สิจับแล้วต้องพี่หนูนาต้องไปก่อนดิ
เอาให้หนูนาไปก่อน
เพื่อเราจะได้บังเขาได้ไง
อ๋อโอ้โห
เหมือนเดิมนะ
เวียง
ใจร้ายว่ะ
อันนี้แก ผลักเขาตกน้ำอ่ะแกไม่ได้จะป้องกันเขานี่
อันนี้คือน้ำมีน้ำด้วยวะเนี่ย
ไม่มี
โอ้โห เมื่อกี้เห็นภาพไหม
งานนี้พี่สันเลยสาธิตให้ทั้งคู่ดูเป็นตัวอย่างค่ะ
วับ
อ๋อให้อยู่ในอ้อมกอดเราก่อน
แล้วพอกอดปั๊บต้องเทคพร้อมกัน
ครับ
เรียกได้ว่าทุ่มเทกันจริงๆค่ะ ทั้งทีมงานและนักแสดง ยังไงแฟนละครอย่าลืมร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ ในละครเรื่องคู่กรรมกับฉากนี้ได้เวลา 20:10 น.ทางททบ 5 นะคะ
ที่เราได้เป็นคู่กัน